เคยนะครับ สำนวนที่จะมาฝากในวันนี้นะครับคือ if you want to throw a stone, every lane will furnish one. If you want to throw a stone, every lane will furnish one. แปลอย่างนี้นะครับ if แปลว่าถ้าหากว่านะครับ you คุณ want ต้องการ to เพื่อที่จะ throw แปลว่าขว้างนะครับ a stone ก้อนหินหนึ่งก้อน every lane lane ก็คือ ถนนหรือว่าช่องนะครับพื้นที่นะครับทุกๆพื้นที่ will furnish one ก็จะเปิดให้กับคุณนะครับนะ furnish one นะครับ ก็เลยเนี่ยครับแปลว่าถ้าคุณต้องการปาหินทุกช่องทางก็จะเปิดให้คุณทำนะครับ แต่แปลให้ฟังง่ายกว่านั้นก็คือโอกาสทำชั่วเกิดขึ้นได้ง่ายทุกเวลานะครับ นี่คือสำนวนที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ มันก่อนจบนะครับนอกจากฝากสำนวนแล้วก็จบด้วยสโลแกนของช่องของผมนะครับก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think นะครับ If you try might be fascinated นะครับก็เจอกันใหม่ใน หน้าถัดไปหรือในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,